ทีมนิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญมีโอกาสเข้าไปนิเทศการจัดการเรียนการสอนการในห้องเรียนของโรงเรียนในสังกัดทั้งสองจังหวัดแต่แปดแห่งช่วงต้นเดือนมิถุนายนในวิชาประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เพื่อเสริมกำลังใจครูสนับสนุนการสอนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค้นหาสิ่งดีๆในการสร้างห้องเรียนคู่คุณภาพด้วยซึ่งทีมนิเทศชุดนี้มีเจ็ดคนทั้งผู้ทรงคุณวุฒิกตปนดรวีรพงษ์ท่านวิเชียรศึกษานิเทศห้าคนก็มีคุณสาธิกาคุณพิรพลดรดอกคุณคุณประพัฒน์ และคุณนรัตยาเข้าไปโรงเรียนแล้วเราพบเห็นอะไรบ้างอยากให้ฟังคุณครูผู้บริหารและทีมศึกษานิเทศที่ลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้พูดถึงเทคนิคการสอนความลำบากกว่าที่จะเป็นห้องเรียนคุณภาพดูนะ
แต่การสอนตามสไตล์ของคุณครูที่คุณครูถนัดตามรายวิชา แต่ก็ให้เน้นกระบวนการ Active Learning เป็นหลักนะครับส่วนเรื่องการเข้าสอนคุณครูจะ เข้าสอนตรงเวลาและออกตรงเวลา จะมีธุระหรือต้องไปราชการ คุณครูก็จะปรับเปลี่ยนกระบวนการ โดยไปสอนไปก่อนหรือกลับมาสอนทีหลังโดยแลกเปลี่ยนภาพกับ
หลักสูตรเพื่อการมีงานทำนะครับเราจัดการเรียนรู้ในเรื่องของหลักสูตรที่หลากหลายเพราะว่าบริบทของนักเรียนนะครับในโรงเรียนมัธยมขนาดกลางเราต้องการให้เด็กจบจากที่นี่แล้วมีงานทำอะไรก็ได้ฉะนั้นเราดูความพร้อมเราด้วยว่าคุณครูเรามีอย่างไรเราสามารถที่จะประสาน เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานไหนได้บ้างเราจัดแผนการเรียนนะครับทุกวันนี้เขาเรียกว่าวิชาเพิ่มเติมเราเน้นหนักวิทย์คณิตคือกลุ่มที่จะก้าวกระโดดไปนะครับแล้วก็กลุ่มศิลป์ภาษาเทคโนพวกคอมพิวเตอร์สื่อสารต่างๆและอีกกลุ่มหนึ่งคือเรื่องของอาชีพนะครับตอนนี้เราดึงอาชีวะเทคนิคนะครับเป็นราชภัฏเป็นสถาบันอุดมศึกษาปัญญาภิวัฒน์นะครับโดยเอาวิทยากรเข้ามาร่วมสอนนะครับมีคำอธิบายรายวิชามีแผนจากเขานะครับแผนการเรียนรู้นะครับมาร่วมบูรณาการกับคุณครูที่โรงเรียนเราจะมี วิชาช่างเชื่อมวิชาช่างซ่อมอุปกรณ์เบื้องต้นเดินสายไฟเบื้องต้นแล้วปัจจุบันปีนี้นะครับเปิดม สี่ เป็นวิชาการค้าขายออนไลน์นะครับดึงเหล่านี้เข้ามา
มีเทคนิคและวิธีการการนำเสนอที่หลากหลายและก็ทันสมัย เป็นที่ดึงดูดใจของผู้เรียนเรามีหน้าที่สนับสนุน นะครับวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ส่วนในเรื่องของความรู้ทันสมัย คุณครูรุ่นใหม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายและก็ เหมาะสมกับวัยกับเด็กนะครับ
คือคือปกติเป็นคนพูดเร็วใช่ค่ะ ก็ก็คงจะได้ช้าลง <laughs> บางคนก็ไม่ทันนะคะใช่แต่ถ้าเราถามว่าใครไม่ทันเขาก็จะไม่กล้าตอบ แล้วเราก็ต้องเดินดูเดินให้ทั่วห้องว่าใครที่ที่ช้ากว่าเพื่อนเราก็ต้องต้องจำชื่อเด็กให้ได้ด้วยว่า
ที่การนำเข้าสู่บทเรียนก็จะพาเด็กนักเรียน ร้องเพลงหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ โดยใช้ มือในการนับนะคะการฝึกสมองทั้งซีกซ้ายซีกขวาเพราะว่าเราจะใช้มือทั้งสองฝั่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายก็เลยให้นักเรียนได้ ลุกขึ้นร้องเพลงนะคะให้นักเรียนนะคะ กลุ่มละหกคนนะคะมีทั้งหมดอยู่ห้ากลุ่มนะคะ คุณครูก็จะเริ่มสอนการ บวกจำนวนเต็มในส่วนแรกก็คือการ บวกจำนวนเต็มบวก แล้วให้นักเรียนทำกิจกรรมบัตรจำนวนเต็มนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถาม ซึ่งนักเรียนก็ให้ความร่วมมือ ตอนแรกก็จะให้นักเรียนจับกลุ่มกันจับคู่กันตอบ พอครบเสร็จหมดแล้วก็ให้ ในกลุ่มหกคนเนี่ยนะคะ ก็คือหาตัวแทนมา ยกบัตรแล้วก็พากันตอบนะคะ พอตอบเสร็จครบหมดทุกคนแล้วก็ให้ทำ แบบฝึกหัดนะคะ ช่วยกันในกลุ่ม พอทำเสร็จทั้งห้องแล้วก็ให้นักเรียน ช่วยกันตอบนะคะ เสร็จแล้วก็พานักเรียนสรุป ผลการจัดกิจกรรมค่ะ
เข้าถึงตัวเด็กและใส่ใจความรู้สึกของเด็กนะครับ เวลาสอนต้องให้เขาได้ลงมือปฏิบัติ หรือให้เขาได้รู้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเขามากที่สุด และก็พยายามประยุกต์เนื้อหาให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในชุมชนของเขาให้มากที่สุดครับ
ให้เขาได้มีแบบว่าส่วนร่วมเหมือน เหมือนถ้าเป็นงานกลุ่มก็อยากให้ได้ร่วมกันทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้แบบว่าคิดด้วยกัน เพราะว่าที่ผ่านมาที่ถ้าเป็นงานกลุ่มก็จะมีแค่บางคนที่คิด แล้วก็ที่เหลือก็จะแบบแต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นข้อดีก็คือได้มีโอกาสให้เพื่อนช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนอันนี้แบบนี้ค่ะ แล้วก็อยากจะมีสื่อที่ ที่สามารถเอามาใช้ได้ แล้วก็ทำให้เด็กสนใจ มากขึ้นนะคะ
ค่ะจากไปนิเทศติดตามนะคะโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะคะเราก็ได้พบในสิ่งพบเห็นในสิ่งที่ดีๆนะคะของโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนเพื่อเพิ่ม ศักยภาพให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ได้เต็มที่นะคะสิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือ
คุณครูได้มอบงานให้กับนักเรียนแล้วผู้เรียนจะมีความสุขในการเรียนมาก โดยเฉพาะกิจกรรมกลุ่มนักเรียนจะมีการระดมแนวคิดกระบวนการ พี แอล ซี กระบวนการระดมความคิดในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจากนั้นคุณครูก็จะมอบหมายให้ตัวแทนในแต่ละกลุ่มนั้นออกมานำเสนอซึ่งผู้เรียนจะสามารถนำเสนอในประเด็นต่างๆออกมาได้อย่างชัดเจนเป็นชั้นเรียนที่มีความสุขและเป็นชั้นเรียนที่มีแต่แนวทางการ ระดมแนวคิดซึ่งกันและกัน มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนการสอน
ครูนะคะได้มีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องสื่อเรื่องเกมการศึกษาและอื่นๆครูเข้าไปในห้องเนี่ยนะคะก็จะมีการทักทายเด็กเป็นกันเองเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยเป็นการสร้างบรรยากาศนะคะในการจัดการเรียนการสอนเพราะว่าพอสร้างบรรยากาศแบบนี้แล้วนะคะครูเองนักเรียนเองนะคะนักเรียนมีสิ่งที่สงสัยก็กล้าที่จะถามครูนะคะในสิ่งที่นี่เป็นการเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบเล่าสู่กันฟังจะไม่ไม่สอนแบบเป็นเชิงวิชาการมากสามารถให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้แบบเป็นไปตามธรรมชาติเขาสงสัยเขาไม่เข้าใจเรื่องใดเขาก็จะถามคุณครูได้ทันทีนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนซึ่งในสมัยนี้ในปัจจุบันครูไม่ว่าจะเป็นยุคไหนเจนไหนก็ตามก็จะนำเทคโนโลยีนะคะเข้ามาใช้ ประกอบกับกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยซึ่งเด็กเองเขาได้สนใจไม่ใช่สอนแบบเป็นผู้กำกับหนังนะคะแล้วก็หรือเป็นโคชชิ่งนั่นเองนะคะส่วนนักเรียนเนี่ยก็คือเป็นผู้แสดงเป็นผู้สืบค้นค้นหา สรุปได้ว่าหนึ่งครูต้องเตรียมตัวสองต้องมีสื่อและเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้สามที่ขาดไม่ได้เลยความเป็นกันเองกับเด็กนักเรียนที่เราจะสร้างบรรยากาศให้น่าเรียนน่าสนใจในชั้นเรียน
วัฒนธรรมของสถานศึกษาที่ผู้บริหารสถานศึกษาและคุณครูนะคะ เห็นความสำคัญของการเรียนการสอนของนักเรียน
คุณครูทุกคนเนี่ยจะมีความตั้งใจในการที่จะออกแบบการจัดการเรียนรู้มากๆ จะใช้กระบวนการ พี แอล ซี อี แอล ซี ต่างๆ ในการช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันในการออกแบบ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ คุณครูทุกคนนั้นโฟกัสที่การจัดการเรียนรู้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะมีงานนอกเช่นการประชุม การต้องไปทำงานกิจกรรมต่างๆ ก็จะมองว่าเป็นเรื่องรอง จะมาสอนก่อน มาจากการเรียนรู้ก่อน เสร็จจากภารกิจหลักเหล่านี้ ถึงจะไปทำกิจกรรมอื่นๆค่ะ แล้วยังส่งเสริมในเรื่องของทักษะอาชีพต่างๆ ให้กับผู้เรียนด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารแปรรูป การจักสาน หรือว่า ทักษะวิชาชีพอื่นๆ ก็มีการส่งเสริมให้กับผู้เรียนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยค่ะ
พอมีบัตรคำมีกิจกรรมเสร็จเด็กก็เขาเรียกว่าเกิดความเข้าใจฝังเขาเรียกว่าเกิดการฝังแน่น เด็กก็ยังจะสามารถนำสิ่งที่เล่นจากบัตรคำและกิจกรรม การดูสื่อเทคโนโลยีไปทำในใบงาน ผลปรากฏว่าเด็กสามารถทำใบงานและกิจกรรมได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและก็หลากหลายด้วยนะคะคือดูความสนใจของเด็กๆ แล้วก็มีการเสริมแรงให้กับเด็กๆด้วย เด็กๆตอบถูกก็ปรบมือดีใจอะไรเงี้ยเด็กๆก็มีปฏิสัมพันธ์นะคะ
จากการเยี่ยมโรงเรียนในครั้งนี้พอมีเรื่องเล่าสู่กันฟังได้ว่า โรงเรียนมีสิ่งดีๆที่นำสู่ความสำเร็จในการสร้างห้องเรียนคุณภาพได้ด้วยสิ่งเหล่านี้ อันแรกเลยเป็นบรรยากาศ ทั้งภายในและนอกห้องเรียน ไม่ว่าความสะอาดหรือจำนวนนักเรียนต่อห้องเรียน สอง ตัวครู ที่เอาใจใส่จัดการเรียนรู้ออกแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสำหรับนักเรียนในห้องนั้น หรือความเป็นกัลยาณมิตรกับผู้เรียน สาม สื่อเทคโนโลยี ที่นำมาใช้ประกอบการสอนที่กระตุ้นให้เกิดการการเรียนรู้ สี่ ตัวนักเรียน ที่อยากเรียนอยากรู้ สืบค้นเองร่วมมือในกิจกรรมรวมทั้งผู้ปกครองเป็นใจด้วยยิ่งดีครับ ห้า การสนับสนุนของผู้บริหารที่มีความเป็นผู้นำทางวิชาการทำสม่ำเสมอจนเกิดเป็นวัฒนธรรมขององค์กรเช่นนิเทศในชั้นเรียน พี แอล ซี การให้ความสำคัญกับห้องเรียน และข้อ หก แหล่งเรียนรู้ที่มาร่วมมือสนับสนุนเพราะนอกจากจะมีแหล่งความรู้ในโลกออนไลน์แล้ว ยังมีสถาบันการศึกษาสถานประกอบการหรือชุมชนที่มาช่วยร่วมกันจัดการศึกษาในพื้นที่ได้ โดยเฉพาะวิชาอาชีพเพื่อการมีงานทำที่เสนอมาก็แค่เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งเท่านั้นถึงอย่างไรก็คงอาจไม่รู้ไม่เหนื่อยเท่ากับคุณครูที่อยู่ใกล้ชิด ผู้เรียนครูรู้จักนักเรียนดีมากที่สุดแล้วและรู้ด้วยว่าจะทำอย่างไรแค่ไหนเขาถึงงอจะมีคุณภาพเป็นคนดีของสังคมครับ พวกเราคงจะนำข้อมูลรายละเอียดไปเสนอผู้บริหารเขต และผู้เกี่ยวข้องพวกเราขอเป็นกำลังใจให้ทั้งผู้บริหารโรงเรียนและคุณครู ได้สร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับ